ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 9 ศิลาผนึกเทพ
ศิลาผนึกเทพมี 5 ชิ้น มันคือสิ่งที่พระเจ้าที่แท้จริงทิ้งเอาไว้ มันคือความลับของความเป็นพระเจ้าที่หลงเหลืออยู่ของมหาจักรวาล ขอบเขตพลังของมันเหนือจินตนาการ ข้าได้มันมา 4 ชิ้น แต่ชิ้นที่ 5 ข้าไม่อาจจะหามันได้ เพราะเวลาของข้าหมดลง และข้าได้พ่ายแพ้เพื่อพลังนี้ ข้ามีศัตรูมากเกินไป
จ้าวหมื่นมารนิ่งสักพักแล้วพูดต่อ
ศิลาทั้ง 5 ชิ้นต่างมีพลังของตัวเอง ชิ้นที่ 1 ศิลาวิญญาณและความตาย ทำให้ผู้ครอบครองสื่อสารควบคุมและชี้นำดวงวิญญาณได้ ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของดวงวิญญาณ ทั้งของผู้ควบคุมศิลาและผู้ถูกควบคุม เมื่อใช้คู่กับศิลาผู้สร้างสามารถชุบชีวิตคนและเทพได้ ชิ้นที่ 2 ศิลาเวลาและมิติ ควบคุมการไหลเวียนของเวลาและการเดินทางในมหาจักรวาล ระยะทางและขอบเขตขึ้นอยู่กับพลังของผู้ใช้ หากใช้คู่กับศิลาวิญญาณ สามารถย้อนอดีตได้โดยร่างวิญญาณและกายเนื้อ หากใช้คู่กับศิลาผู้สร้าง จะเร่งการเติบโตของสิ่งมีชีวิต และย้อนวัยของสิ่งมีชีวิตได้ ชิ้นที่ 3 ศิลาผู้สร้างและความอัศจรรย์ ใช้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ดั่งใจนึก ใช้คู่ศิลาวิญญาณสร้างสิ่งมีชีวิตประเภทต่างๆได้ ทั้งมีอยู่หรือไม่มีอยู่ ใช้คู่กับศิลาพลัง สร้างอาวุธวิเศษได้ หรือของวิเศษต่างๆได้มากมาย หากมีทั้ง 3 ศิลาพร้อมกัน สร้างเทพหรือสัตว์เทพได้ ชิ้นที่ 4 ศิลาปัญญาและความรู้ เข้าถึงทุกความรู้ของจักรวาลและสรรพสิ่ง แต่ละขอบเขตการรับรู้อยู่เฉพาะพื้นที่ที่สัมผัสและหยั่งรู้ความนึกคิด สามารถมองเห็นเนื้อแท้ ความรู้สึกนึกคิดในใจของผู้คน สื่อสารกับสิ่งต่างๆทั่วจักรวาลโดยเข้าใจได้ทุกภาษา ใช้คู่กับศิลาพลัง รับรู้ปัญญาทั่วมหาจักรวาล ใช้คู่กับศิลามิติ ย้อนดูเรื่องราวในอดีต ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ อารมณ์ที่แท้จริงของคนคนนั้นได้ หากใช้คู่กัน 3 ชิ้น รับรู้ได้ทุกเรื่องราวของอดีต ปัจจุบัน และอนาคตไม่จำกัดเขต จนถึงยุคที่มีพระเจ้าที่แท้จริงปรากฏ จึงเป็นที่สิ้นสุดขอบเขตของอำนาจของมัน ชิ้นที่ 5 ศิลาพลังและธาตุทั้ง 5 ผู้ครอบครองจะมีชีวิตเป็นนิรันดร์ไม่แก่ อยู่ในช่วงวัยที่ดีที่สุดของตน ใช้ธาตุทั้ง 5 ได้โดยสมบูรณ์ แต่ความอัศจรรย์ที่แท้จริงจะปรากฏ ขึ้นอยู่กับความสามารถและศักยภาพของผู้ครอบครอง เช่น หากเป็นเทพก็ใช้พลังได้แค่ระดับของตัวเองเกินไม่ได้ แต่ใช้ได้อย่างไม่มีวันหมด หากเป็นแค่จอมยุทธก็ใช้พลังได้แต่ในเขตพลังของตัวเองไม่เกินนั้น สามารถใช้ร่วมกับศิลาอื่นๆได้ ทุกศิลาเสริมพลังได้อย่างไม่มีวันหมด นอกจากนั้นยังปลดปล่อยพลัง 5 ธาตุได้อย่างไร้จำกัด
เฉียวเฟิงมองจ้าวหมื่นมาร พบว่าจ้าวหมื่นมารครอบครองสมบัติของพระเจ้าถึง4ชิ้น เฉียวเฟิงพลางคิดถึงความยิ่งใหญ่ของหมื่นมารอย่างอดไม่ได้ จ้าวหมื่นมารรู้ว่าเฉียวเฟิงคิดอะไร ได้แต่ยิ้มก่อนพูดว่า
สมบัติของพระเจ้าแม้ยิ่งใหญ่ แต่ก็ไม่ได้มีเพียง5ศิลาผนึกเทพ ชิ้นอื่นๆก็มีความสามารถไม่แพ้กัน หากแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีเพียง5ศิลาผนึกเท่านั้นที่มีพลังของพระเจ้าที่สมบูรณ์ แต่ก็ต้องครอบครองทั้ง5ชิ้นพร้อมกันเท่านั้น ทั้งมหาจักรวาลจึงไร้ผู้ต้าน แต่หากมีไม่ครบยิ่งครอบครองมากเท่าไหร่ เทพ อสูร มังกร มาร และผู้คนทั้งหลาย ต่างก็รังเกียจเจ้าเฉกเช่นข้า หากวันหนึ่งเจ้าคิดครอบครองสิ่งนี้ วิธีที่ดีที่สุดคือ อย่าให้ผู้ใดรู้ว่าเจ้ามีมัน และถ้าต้องเลือกเพียงหนึ่ง ศิลาปัญญาและความรู้ คือสิ่งที่เจ้าต้องมีเป็นอันดับแรก มันอาจจะไม่ได้มีพลังมากที่สุด แต่มันช่วยให้เจ้าเข้าใจผู้คนแยกแยะมิตรและศัตรูได้เป็นอย่างดี และเพราะข้าครอบครองมันได้ ข้าจึงไม่ต้องทำผิดต่อใครอีก
จ้าวหมื่นมารพูดราวกับรู้ว่าเฉียวเฟิงวันหนึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับศิลาเหล่านี้
เอาล่ะ เราต้องเข้าเรื่องกันเสียที ข้ามีความปรารถนาและความปรารถนานี้มีแต่เจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ 4 คน มีเพียง4คนเท่านั้นที่ข้าติดค้าง ข้าปรารถนาให้เจ้าทำสิ่งเหล่านี้แทนข้า 1. มารดาที่ไร้หัวใจที่ทิ้งข้าไป โปรดดูแลนาง ให้นางได้ใช้ชีวิตที่ดีและมีความสุขนิรันดร์ 2. ยอดหญิงงาม อาจารย์หญิงที่แสนโง่และใจร้าย เจ้าจงปกป้องนางด้วยชีวิตของเจ้า และจงทำทุกสิ่งเพื่อให้นางมีความสุข 3. ภรรยาข้า สตรีเจ้าอุบาย ใจทมิฬ แม้เจ้าจะไม่ทำอะไรนาง นางก็จะมาหาเจ้า จงทำดีกับนางแทนข้า อย่าโกรธนาง อย่าต่อว่านาง ไม่ว่านางจะทำผิดอะไรต่อเจ้าก็ตาม เพราะไม่อย่างนั้น เจ้าจะเสียใจไปชั่วชีวิตเช่นข้า เพราะนางยอมผิดต่อคนทั้งโลกเพื่อข้า สุดท้าย ชายชราลามกที่ช่างอ่อนต่อโลก เขาทำเพื่อข้า เสียสละเพื่อข้า และมีชะตาชีวิตที่โศกเศร้า จงมีพลังที่ยิ่งใหญ่ และทำความฝันของชายชราให้เป็นจริง ทำไมข้าต้องทำ
เฉียวเฟิงถามอย่างสงสัย เพราะภาระนี้ไม่ง่ายเลย และจ้าวหมื่นมารเองก็ดูน่าจะทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปแล้ว
ข้าจะพูดอีกครั้ง เพราะเจ้าคือข้า เพราะข้าคือเจ้า
เฉียวเฟิงมักสับสนเพราะคำคำนี้อยู่เสมอ เหมือนรู้ว่ามันมีความหมายอะไร แต่ก็ไม่มั่นใจ เพราะตอนนี้เขาและจ้าวหมื่นมารก็อยู่ด้วยกัน จะว่าตัวเองคือจ้าวหมื่นมารเลยนั้น ก็ดูจะไม่น่าใช่ เขาเป็นคนธรรมดา ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร หรือเขาเป็นคนที่จ้าวหมื่นมารสนใจ จะใช้พลังและเอาวิญญาณมาสิงสู่ ก็ดูจะเป็นไปได้ แต่จ้าวหมื่นมารจะทำอะไรให้ยุ่งยากไปทำไม ถ้าเป็นแบบนั้น เขาเป็นคนธรรมดาของโลกใบนี้ ต่างกับจ้าวหมื่นมารที่ทำสิ่งอัศจรรย์ได้
ถ้าตอนนั้นข้าไม่ช่วยเจ้าและเจ้าตาย เจ้าจะไปเกิดเป็นเด็กคนนั้น
จ้าวหมื่นมารชี้ไปที่เด็กน้อยที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผล เฉียวเฟิงตะลึง เหงื่อซึมทั่วร่างทันทีตอนนี้ สิ่งต่างๆเริ่มกระจ่างแก่ใจแล้ว ทุกอย่างที่ดูติดขัดในห้วงความคิด เฉียวเฟิงเข้าใจหมดสิ้นในคำพูดไม่กี่คำของจ้าวหมื่นมาร
เมื่อข้าครอบครองพลังศิลาได้4 ชิ้น ข้าก็ตัดสินใจใช้พลังนี้ทิ้งกายที่ทรุดโทรมเดินทางมาที่นี่ที่นั่นในห้วงมิติและกาลเวลาที่ข้าจากมา ข้ากำลังจะตาย ทวยเทพจากหมื่นจักรวาลรายล้อมรอบข้าเพื่อหมายสังหารผู้ที่เรียกว่าพระเจ้า เกลียดข้าจากก้นบึ้งหัวใจ
จ้าวหมื่นมารแสดงภาพจากความทรงจำ มันช่างยิ่งใหญ่หาใดเปรียบ ในภาพนั้นมีสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกใจอย่างยิ่งสำหรับเฉียวเฟิง ในอ้อมกอดของจ้าวหมื่นมาร ท่ามกลางเทพมารนับอนันต์ ในมหาศึกแห่งเทพมารกลับมีสตรีที่งดงามอยู่ในอ้อมกอดของจ้าวหมื่นมาร และหญิงคนนั้นคือ ยอดหญิงงามอันดับหนึ่ง หากแต่ที่แตกต่างอย่างชัดเจนจากภาพที่เฉียวเฟิงเคยพบเห็น คือ ณ ตอนนี้เส้นผมของนางที่เคยเป็นสีดำสนิท แต่ ยอดหญิงงามในอ้อมกอดของจ้าวหมื่นมารกลับมีเส้นผมสีแดงเพลิง แต่ถึงอย่างนั้นนางก็ยังงดงามเช่นเดิม ริมฝีปากของนางมีเลือดสีทองอยู่ นอกจากนั้นรอบกายยังปรากฏรัศมี นั่นแสดงว่านางเป็นทวยเทพแล้ว ในเกมสังหารเทพอนันตภพ ลักษณะเช่นนี้คือเทพชั้นสูง นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ